Vasily Zaytsev คือตำนานพลซุ่มยิงของสหภาพโซเวียตในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เขามาจากเทือกเขาอูรัล มีทักษะการล่าสัตว์มาตั้งแต่เด็ก และถูกส่งไปที่ยุทธการที่สตาลินกราดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งเป็นช่วงที่โซเวียตกำลังจะพ่ายแพ้ ในช่วงเวลาเพียง สิบ วันแรก เขาใช้ปืนไรเฟิลธรรมดา สังหารทหารเยอรมันได้ถึง สี่สิบ นาย และถูกยกระดับเป็นพลซุ่มยิงอย่างเป็นทางการ สถิติรวมของเขาคือ สังหารข้าศึก สองร้อยยี่สิบห้า นาย รวมถึงพลซุ่มยิงของศัตรูด้วย วีรกรรมที่โด่งดังที่สุดของเขาคือการดวลตัวต่อตัวกับผู้พันโคนิก ซึ่งเป็นครูฝึกพลซุ่มยิงชั้นยอดของเยอรมนี ในซากปรักหักพังของสตาลินกราด ซึ่งเป็นเหมือนการทำสงครามจิตวิทยา เพื่อช่วงชิงขวัญกำลังใจในสนามรบ และไซเซฟ